พูดถึงเรื่องของกรอบระยะเวลาการทำงานการยกร่างรัฐธรรมนูญนะคะพูดถึงปีนี้ก็กำหนดเอาไว้ในส่วนของกันยายนให้คาดว่าการยกร่างนั้นคาดจะเสร็จสิ้นนะคะซึ่งสภาปฏิรูปแห่งชาติก็เตรียมที่จะปรับแผนการทำงานให้รวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยเพิ่มเวลาการประชุมรวมไปถึงการปรับแผนการทำงานของคณะกรรมาธิการตามแนวทางเวทีวิสัยทัศน์สู่แผนปฏิบัติการปฏิรูปประเทศนั่นเองค่ะโดยนายอลงกรณ์พลบุตรเลขานุการคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือว่าวิปสปชนะคะเปิดเผยว่าในวันที่
ค่ะ
ยี่สิบหก มกราคมนี้สปชมีวาระการประชุมเพื่อพิจารณารายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญที่ได้แสดงวิสัยทัศน์ออกแบบอนาคตประเทศไทยจากเวทีวิสัยทัศน์สู่แผนปฏิบัติการปฏิรูปประเทศเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยแนวทางนะคะสามารถสรุปออกมาได้ สามสิบสี่ วาระเพื่อมอบหมายให้คณะกรรมาธิการปฏิรูปทั้ง สิบแปด ด้านแล้วก็อาจจะมีกรรมาธิการชุดใหม่ตั้งขึ้นมาหากวาระการปฏิรูปเกี่ยวข้องกับกรรมาธิการมากกว่า สอง ด้านเพื่อให้รวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นทั้งนี้ค่ะวิปสปชมีมติให้มีการประชุมสปชทุกวันจันทร์และวันอังคารโดยจะเริ่มตั้งแต่กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปนะคะเพื่อเร่งการทำงานให้เสร็จตามแผนการปฏิรูปที่ได้กำหนดกรอบเอาไว้ค่ะ
ซึ่งเชื่อว่าตอนนี้นะคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยยังต้องการที่จะแสดงความคิดเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยใครอยู่ในพื้นที่จังหวัดสงขลาหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงทางสททสิบเอ็ดนั้นเปิดโอกาสนะคะโดยเชิญชวนคุณผู้ชมนั้นร่วมปฏิรูปประเทศไทยค่ะเป็นการตั้งกระทู้หรือว่าแสดงความคิดเห็นในรายการสปชเสียงประชาชนที่จังหวัดสงขลานะคะซึ่งก็จะพบกับสามวิทยากรด้วยกันค่ะก็คือนายจลัดสุวรรณมาราสมาชิกสปชนะคะแล้วก็นายประเสริฐชิดพงศ์สมาชิกสปชของจังหวัดสงขลาเองแล้วก็คุณสมพรสิริโปรณานนท์นะคะซึ่งเป็นประธานหอการค้าจังหวัดสงขลาการบันทึกเทปค่ะมีขึ้นในวันนี้นะคะตั้งแต่เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่สททจังหวัดสงขลาโดยสำรองที่นั่งได้ค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ห้า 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 แปด แล้วก็ชมการออกอากาศนะคะได้ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้ตั้งแต่เวลา สองทุ่มครึ่งไปจนถึง สี่ทุ่มค่ะ
หรือว่าไม่สะดวกที่จะไปร่วมออกอากาศกับรายการนะคะก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นผ่านทาง เก้า ช่องทางที่รัฐบาลได้ตระเตรียมเอาไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ